วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์สู่ประชาธิปไตย นับแต่นั้นเป็นต้นมา นามของสามัญชนมากมาย ปรากฏขึ้นในประวัติศาสตร์ บนหน้าหนังสือพิมพ์ ในตำราเรียน รวมถึงตำนานและข่าวลือ ในช่วงรอยต่อของการเปลี่ยนถ่ายอำนาจจากยุคศักดินาสู่ประชาธิปไตย ซึ่งมีลัทธิชาตินิยม คณาธิปไตย สังคมนิยม คอมมิวนิสต์ และจักรวรรดินิยมเป็นพลังแทรกแซงนั้น สงครามโฆษณาชวนเชื่อเป็นอาวุธที่ทรงพลัง ไม่เพียงแต่ผู้คนในยุคนั้น แม้สมัยปัจจุบันก็ยากจะแยกแยะถึงสิ่งที่เรียกว่าความจริง นายปรีดี พนมยงค์คือหนึ่งในกระแสวังวนของการชิงอำนาจนั้น
อยู่กระทรวงไหนก็ทำไม่ใช่ไปนั่งอยู่เฉยๆ
ชีวิตที่ผันผวนราวกับละครของเขาเป็นเสมือนกระจกที่สะท้อนมุมหนึ่งของสังคมไทย แต่ภาพที่ปรากฏนั้นเป็นอย่างไร
ขนาดแบงค์ชาติเอามาทำยังหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์เลย
แท้จริงแล้ว อะไรคือมรดกสำคัญที่เขาทิ้งไว้ให้แก่ชนรุ่นหลัง
สมัชชาเอเชียคเนนั้นนะถ้าสำเร็จสงครามเวียดนามจะไม่เกิดขึ้น
มีคำถามและคำตอบมากมายในช่วงหนึ่งศตวรรษของสังคมไทยกับชายที่ชื่อ ปรีดี พนมยงค์
นั่งทำงานจนตาย นั่งตายนะไม่ได้นอนตาย
บริเวณหน้าวัดพนมยงค์เมื่อสองร้อยปีก่อนที่บ้านของชาวนาชื่อนายเสียงพนมยงค์ ภรรยาของเขาคือนางลูกจันทร์ได้ให้กำเนิดบุตรชายในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สิบหก ปีแรกของชีวิต เด็กชายและนายปรีดี พนมยงค์ได้รับการศึกษาจากครูพื้นบ้านโรงเรียนวัดและสิ้นสุดระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสวนกุหลาบก่อนจะกลับไปช่วยบิดาทำนาที่อำเภอวังน้อย
ไอ้การที่ท่านไปเห็นชาวนาเดือดร้อนยากไร้ อันนี้แหละครับคือท่านมองเห็นความจริงของสังคม พูดในแง่ศาสนาพุทธคือท่านเห็นทุกขสัจในสังคม
ดังนั้นจึงไม่เป็นเรื่องน่าแปลกที่ในเวลาต่อมาแนวคิดของเขา จึงมีพื้นฐานเชื่อมโยงกับหลักศาสนาและสามารถเข้าใจปัญหาของสังคมไทยได้ในระดับรากเหง้า พระอรรถกถาจารย์ได้ก้าวหน้ากว่าคนรุ่นเรามาก่อนแล้วหลายศตวรรษในการที่ท่านเข้าใจกฎแห่งอนิจจังของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างลึกซึ้งและได้นำมาใช้แก่กรณีของมนุษยสังคมได้อย่างถูกต้องตรงกับธรรมชาติและกฎวิทยาศาสตร์ทางสังคม
ท่านพูดไว้ชัดเจนนะฮะว่า พุทธศาสนานะครับเป็นแหล่งกำเนิดจิตสำนึกทางประชาธิปไตย ของราษฎรไทยนะครับในในในสมัยก่อนนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งจิตสำนึกที่ ที่เห็นอกเห็นใจท่านยกตัวอย่างว่าแต่ก่อนเนี่ยชาวบ้านเวลาเขาทำนาทำอะไรก็แล้วแต่ลงแรงเขาจะ ร่วมกันลงแขกช่วยกันโดยไม่ต้องใช้เงิน
ครอบครัวชาวนาไทยในอดีตเมื่อร้อยปีก่อนดูจะแตกต่างจากชาวนาไทยในปัจจุบันก็เพียงการเดินทางของยุคสมัย แต่ความด้อยโอกาสทางสังคม และการถูกเอาเปรียบทางเศรษฐกิจยังคงพบเห็นได้ในปัจจุบัน นายปรีดี พนมยงค์ซึมซับเรื่องราวทั้งหลายของชนชั้นล่างไว้จากประสบการณ์ตรงของชีวิตช่วงปฐมวัยสั่งสมเป็นคลังข้อมูลประกอบการแก้ไขปัญหาของชาติในเวลาต่อมา ข้าพเจ้าได้เคยชี้แจงแก่นักเรียนไทยในอังกฤษ ในการชุมนุมที่สมาคมนั้นเรียกว่าสภากาแฟ ขอให้นักเรียนทุกคนซึ่งมีความรู้ทางทฤษฎีสูงเพียงใดก็ตาม จงอย่าประมาทปัญญาของมวลราษฎร ที่แม้จะอ่านหนังสือไม่ออก แต่มีความสันทัดจัดเจนในทางปฏิบัติ ซึ่งนักเรียนควรศึกษา เพราะมีหลายปัญหาที่ตำราทางทฤษฎีไม่กล่าวไว้ แต่เราสามารถศึกษาได้ จากมวลราษฎร
ท่านเป็นคนเฉลียวฉลาดท่านสอบได้ที่หนึ่งเก่ง แต่ท่านไม่เห็นคุณค่าของการเรียนในระบบเท่าไหร่ ท่านเห็นคุณค่าประสบการณ์จากชีวิตมากกว่า
ท่านก็ได้ลงไปทำนาทำไร่นะจริงๆ แล้วก็ได้ขนข้าวสารไปขายที่โรงสีเหมือนกับชาวบ้านทั่วไป ท่านก็พบว่าเนี่ยโรงสีก็ กดขี่ราคาข้าวรัฐบาลก็ไม่ได้มีการประกันราคาข้าว แล้วหนำซ้ำนะฮะมีการเก็บภาษีอากรต่างๆที่ไม่เป็นธรรม
นายปรีดี พนมยงค์ใช้เวลาสองปีในโรงเรียนกฎหมายของกระทรวงยุติธรรมและเมื่ออายุ สิบเก้า ปีสามารถสอบไล่วิชากฎหมายขั้นเนติบัณฑิตได้
ท่านได้รับรู้ถึง สิทธิสภาพนอกอาณาเขตซึ่งแต่ก่อนเนี่ยท่านไม่เคยรับรู้เลยและอีกประการนึงก็คือว่าสิ่งที่ท่านได้เรียนรู้ก็คือ เสีย เอกราชในทางเศรษฐกิจ นะฮะเรื่องเกี่ยวกับภาษีร้อยชักสามอะไรต่างๆเนี่ยท่านท่านไม่เห็นด้วยขณะที่เรียนอยู่นะฮะ
ในปีต่อมาจึงได้รับทุนจากกระทรวงให้ไปศึกษาวิชากฎหมายณประเทศฝรั่งเศสและสามารถทำได้จนถึงขั้นดุษฎีบัณฑิตกฎหมาย จากทุ่งสีทองของรวงข้าวสู่ตำราประมวลกฎหมายของมหาอำนาจตะวันตกเจ็ดปีเต็ม ระหว่างปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ในประเทศฝรั่งเศสเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างใดบ้างกับหนุ่มน้อยวัย ยี่สิบหก ปี
และเป็นนักเรียนด็อกเตอร์คนแรกของประเทศฝรั่งเศส แต่ท่านเห็นว่าชีวิตนั้นไม่ใช่เป็นไปเพื่อเพียงตัวท่านเป็นไปเพียงตัวท่านนั้นผิดควรจะเป็นไปเพื่อรับใช้ราษฎรส่วนใหญ่เพื่อรับใช้ประเทศชาติเพื่อรับใช้คนยากไร้ท่านจึงที่เปลี่ยนแปลงการปกครอง
ยี่สิบ ปีจากการเพาะบ่มระหว่างวัด ท้องนา โรงเรียน และระบบศักดินา กับ เจ็ด ปีของการศึกษากฎหมายในประเทศฝรั่งเศส นายปรีดี พนมยงค์ประชุมครั้งแรกก่อตั้งคณะราษฎรณกรุงปารีสในเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ก่อนการเดินทางกลับประเทศไทย หนึ่ง ปี
ประชาธิปไตยทางการเมืองที่นำมาจะต้องไปส่งเสริม ประชาธิปไตยทางสังคมที่เคยมีอยู่เดิม เพราะท่านยอมรับว่าในระบบศักดินาเองมันไม่ใช่ว่าจะจะผูกขาดไปซะทั้งหมด ท่านบอกว่าแม้พระเจ้าแผ่นดินก็ถูกจำกัดโดยพุทธศาสนาคือเรื่อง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 ทศพิธนะฮะเรื่องจักรวรรดิวัตรซึ่งตรงนี้เนี่ยฝรั่งไม่ได้สอนท่าน ท่านเรียนรู้ของท่าน
จากนั้น ห้า ปีของการรับราชการในกระทรวงยุติธรรมรับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นหลวงประดิษฐ์มนูธรรมจนวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า การประชุมณกรุงปารีสเมื่อ หก ปีก่อนก็เป็นความจริง นายปรีดี พนมยงค์ในฐานะผู้นำฝ่ายพลเรือนคณะราษฎรทำการอภิวัตเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศไทยจากระบอบราชาธิปไตยมาสู่ประชาธิปไตยประกาศหลัก หก ประการในการดำเนินนโยบายของสยามคือ หนึ่ง จะต้องรักษาความเป็นเอกราชทั้งหลายเช่นเอกราชในทางการเมืองในทางศาลในทางเศรษฐกิจของประเทศไว้ให้มั่นคง สอง จะต้องรักษาความปลอดภัยภายในประเทศให้การประทุษร้ายต่อกันลดน้อยลงให้มาก สาม จะต้องบำรุงความสุขสมบูรณ์ของราษฎรในทางเศรษฐกิจโดยรัฐบาลใหม่จะจัดหางานให้ราษฎรทุกคนทำจะวางโครงการเศรษฐกิจแห่งชาติไม่ปล่อยให้ราษฎรอดอยาก สี่ จะต้องให้ราษฎรมีสิทธิเสมอภาคกัน ห้า จะต้องให้ราษฎรได้มีเสรีภาพมีความเป็นอิสระเมื่อเสรีภาพนี้ไม่ขัดต่อหลักห้าประการดังกล่าวข้างต้น หก จะต้องให้การศึกษาอย่างเต็มที่แก่ราษฎร ซึ่งหลักหกประการนี้ไม่เพียงเป็นนโยบายของคณะราษฎรแต่หมายถึงคำมั่นสัญญาซึ่งมิใช่เพียงระหว่างคณะราษฎรกับประชาชนชาวสยามเท่านั้น ข้าพเจ้ามีความเต็มใจ ที่จะสละราชอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่แต่เดิม ให้แก่ราษฎรโดยทั่วไป แต่ข้าพเจ้าไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้า ให้แก่ผู้ใด คณะใดโดยเฉพาะ เพื่อใช้อำนาจนั้นโดยสิทธิขาดและโดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของราษฎร